ผมสวัสดีคนเล่นเกมทุกคนเลยนะครับผมสวัสดีคนเล่นเกมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเออเล่นเจ้าเกม Banana นะฮะ อะไรคือเกม Banana เป็นเหมือนเกมเออ เกมอันนั้นอะอันนั้นคืออันนี้เอออันนั้นแหละเออบอกไม่ถั่ว บอกไม่ถั่วจริงๆบอกไม่ถั่ว นะแป๊บนึงนะฮะ เออเป็นเกมแนว เหมือนดากอนอะเออคงน่าจะมีคนเคยเล่นอยู่เนาะ ดากอนอะเออใช่ดากอน วันนี้ก็จะมาสอนการเอาเงินนะครับผม เงินอย่างเงี้ยเนี่ย วิธี การหาเงินแบบง่ายๆครับผมอันดับแรกไปที่แคทนะฮะ ไปที่ไอเทมแจกฟรีนะฮะไปที่อุปกรณ์นะฮะ นี่ผมจะเห็นนะครับผม ร้านค้าขายนะครับผมกดมาเลย มาเยอะๆเลยนะฮะมาเยอะๆเลยเต็มที่ครับผมเท่าไหร่ก็ได้มันไม่มีวันหมดหรอกเต็มที่ยะ เต็มที่โอเคเพราะว่าพอใจละ โอเคไปที่ร้านค้าร้านอะไรก็ได้อะร้านอะไรก็ได้เนี่ย เราก็ไปที่ร้านค้านะฮะ ตัวนี้ แม่จะได้ตัวนี้มากด อ่าเห็นไหม ยังไงยังไง กดไปเลยเนี่ยเห็นไหมดูดูเงินดูเงินได้เนี่ยตัวนี้เองเลย เนี่ยได้เยอะพอสมควรละ แค่นี้นะครับผมคุณก็จะได้เงินมาเป็นตื้อเลยนะฮะ ก็แค่สั่งมาให้เต็มเต็มเลยนะครับผม เออตรงนี้ก็ไม่มีได้ละ โอเคสำหรับที่คนไม่รู้นะครับผมเขาทำกันยังไง คือว่าเวลาเรากดชึบปุ๊บเนี่ยไอตรงด้านล่างตรงนี้ดูเมาส์นะฮะ ตัวเนี้ยมันไม่ต้องโหลดถึงยี่สิบหกวินะครับผม ไปที่ cash นะครับผมอุปกรณ์นะละละละ อุปกรณ์นะครับไปที่ยานะครับผมอันสุดท้ายครับผม นี่ครับผม ซื้อมาเลยครับผม นะ แค่นี้ ผมก็ลากมันมาใส่ กด F ดู ดูตรงนี้เห็นไหม กดตัว D หนึ่งครั้งตึ๊บนะครับผม กดตัว F มันจะกลับมาเดิมตัว D F F D F D ใช่ไหม F S F S F S ได้หมดนะครับผมได้หมดเลยนะฮะ ก็อาจจะมีประโยชน์แต่ทุกคนนะครับผมก็ บางคนอาจรู้หรือบางคนอาจจะไม่รู้นะครับผมผมก็เลยมาบอกนะฮะวันนี้ก็ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ